สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในสาระกีตาร์ by Let's guitar say club วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้ Capo นะครับ การใช้ Capo นะครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือ การเปลี่ยนคีย์ในการร้องเพลง หรือว่า เปลี่ยนคอร์ดให้มันง่ายขึ้นที่ผมใช้อยู่ประจำๆเลยนะครับ แต่ว่าการใช้ Capo นะครับ จริงๆมันมีวิธีการใช้ที่แบบว่าหลากหลายมาก บางคนก็เอาไป เปลี่ยนคีย์ไป drop เฉพาะสายอะไรพวกนี้เป็นต้น แต่ผมคงไม่ได้กล่าวอะไรถึงขนาดนั้น เอาที่มันใช้ประจำๆในชีวิตดีกว่า อ่ะคราวนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ Capo นะครับ อย่างที่หนึ่งที่ผมใช้เนี่ยก็คือใช้ในการเปลี่ยน คีย์ของมัน โดยทำให้ ผมเนี่ยร้องเพลงเนี่ยง่ายขึ้น หรืออาจจะแบบว่าสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการร้องได้ดีขึ้น มาลองดูอันแรกนะครับ แบบไม่ใช้ Capo นะครับ หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที คราวนี้ผมจะมาใช้ Capo เอาช่องที่หนึ่งก่อน เพลงเดิมนะครับ หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมอ่ะเฮ้ยร้องง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็สามารถมันเหมือนจะใส่เทคนิคทำวิบาโต้ทำอะไรพวกนี้ได้ ถ้าเกิดว่าผมใช้ Capo ในช่องที่หนึ่งอ่ะแล้วคราวนี้ลองมา เลื่อน Capo อีกช่องหนึ่ง ดูผลลัพธ์ที่มันเกิดนะครับ หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เนี่ยผมก็รู้สึกว่าการใช้ Capo ช่วยเนี่ยมันทำให้ผมร้องเพลงสะดวกขึ้น แล้วก็สามารถที่จะว่า ใช้เทคนิคในการร้อง ได้มากขึ้นมากกว่าที่จะไม่ใช้เลย เพราะบางทีมันคีย์มันไม่ใช่เสียงผมอะแต่ถ้าจะให้ผมไปเปลี่ยนคอร์ดเลยอะไรเงี้ยมันก็ยากไปไงใช้ Capo ดีกว่า ในกรณีที่2นะครับที่ผมจะใช้ Capo ก็คือผมไปเจอคีย์ที่คอร์ดมันยาก อย่างเช่นคีย์ sharp หรือคีย์แฟลตเนี่ย ผมก็จะใช้ Capo ช่วยเพื่อที่จะทำคอร์ดตรงนั้นน่ะให้เปลี่ยนมาเป็นคอร์ดง่ายๆ โดยที่ได้ผลลัพธ์เสียงเท่าเดิม อ่ะคราวนี้เราก็จะลองมาทำดู ผมมีเพลงเพลงหนึ่งซึ่งเป็นคีย์ E flat ใช่ไหมคีย์ E flat แล้วก็ คีย์คอร์ดหนึ่งอ่ะคอร์ดที่1อ่ะมันจะเป็นคอร์ด E flat คอร์ดที่2อ่ะมันจะเป็นคอร์ด อะไรนะ E F G A A flat คอร์ดที่3คอร์ด B flat แล้วก็กลับมาคอร์ด E flat เหมือนเดิม มันจะเป็นอย่างนี้ คีย์นี้คือ E flat ใช่ไหมครับ คอร์ดที่ 1 ก็คือคอร์ด E flat ต่อไปมันจะไปคอร์ด A flat ซึ่งเป็นคอร์ดที่ 4 ของคีย์นี้ แล้วก็ไปคอร์ด B flat ซึ่งเป็นคอร์ดที่ 5 ของคีย์นี้ แล้วกลับมาคอร์ดที่ 1 ซึ่งเป็น E flat เหมือนเดิม แต่ถ้าเราจะเล่นอย่างเงี้ยทั้งเพลงอ่ะ3 นาทีติดเนี่ยมันไม่ไหวไง แล้วถ้าเกิดว่าไปโดนคีย์อย่างเงี้ยสัก 4 เพลงติดเนี่ย มันล้ามือมาก ผมก็เลยใช้ capo มาช่วยดีกว่า เพื่อที่ทำการเล่นคอร์ดให้มันง่ายขึ้น คราวนี้เราก็จะมาเปลี่ยนให้มันเป็นคอร์ดในคีย์ C ง่ายๆเลย ซึ่งคอร์ดในคีย์ C คอร์ด1ก็คือคอร์ด C ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ต้องไปคอร์ด 4 ก็เป็นคอร์ด F คอร์ด 5 ก็เป็นคอร์ด G แล้วกลับมาคอร์ด 1 ก็เป็นคอร์ด C เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้มันจะต้องได้เสียงที่อยู่ในคีย์ E flat ด้วย ก็เลยต้องใช้ capo ช่วย เขาบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนคอร์ดให้อยู่ในเสียงคีย์ E flat เนี่ย ให้เอา capo ทาบที่ช่อง 3 แล้วเราก็เล่น progression ของคีย์ C ได้เลย คอร์ดที่ 1 คอร์ด C คอร์ดที่ 2 คอร์ด F ต่อไปคอร์ด G แล้วก็กลับมาที่คอร์ด C เหมือนเดิม คราวนี้เราลองมาเทียบเสียงระหว่างการไม่คาด capo และการคาด capo ดูกันว่าเสียงมันเท่ากันหรือเปล่า คราวนี้มันจะมีบางคอร์ดที่มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่าเสียงอาจจะต่ำสูงไม่เหมือนกัน แต่ยังไงซะมันก็เล่นได้ไม่เพี้ยนนะฮะไม่มีปัญหานะครับ ลองใช้ capo ในการช่วยเปลี่ยนคอร์ดดูนะครับ แรกๆมันก็อาจจะงงหน่อย แต่ก็ดูในตามตาราง แล้วถ้าเกิดว่าพอเราเริ่มชินแล้วเนี่ย มันก็จะอัตโนมัติแล้ว คราวนี้มันก็จะสบายแล้ว เราก็จะใช้คอร์ดง่ายๆ แต่ว่าได้เสียงในคีย์เพลงยากๆ ได้เหมือนกัน นี่คือวิธีง่ายๆในสไตล์ Let's Guitar Say Club ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แก่ Let's Guitar Say Club ด้วยนะครับ